สวัสดีนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ค่ะ วันนี้ก็ อ่าร้านเกษตรยุคใหม่ก็เปิดให้บริการเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ อ่ามาอัปเดตนะคะ การจะส่งต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะอ่า repack นะคะ repack กล่องนะคะ ส่งบริษัทขนส่งเคอรี่นะคะ รถเคอรี่ก็มารับนะคะ เที่ยวแรกนะคะ อ่าเที่ยวแรกก็จะมารับไปหนึ่งรอบก่อนนะคะ จะเป็นรอบประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะ เที่ยวแรกนะคะ รอบที่สองนะคะเคอรี่ก็จะมารับกล่องไปประมาณอ่าบ่ายสองนะคะ ไม่เกินบ่ายสองครึ่งนะคะ วันหนึ่งก็จะมารับสองรอบนะคะสอง สองคันนะคะอ่ารอบละสองคันนะคะ รอบละสองคันแบบนี้นะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ อ่าส่งแบบแพ็คลงกล่องเคอรี่นะคะ อ่ารอบแรกนะคะ แจ้งลูกค้านิดนึงเนาะอ่าเพราะว่าการส่งบางทีเดี๋ยวลูกค้าอาจจะสับสนว่าทำไมรับออเดอร์วันนี้แล้วไม่ส่งวันนี้นะคะ แจ้งนิดนึงนะคะอ่ารอบแรกนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยอ่าประมาณ สิบเอ็ด ถึงเที่ยงนะคะ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง นะคะ ของทุกๆวันนะคะอ่าเราแพ็คลงกล่องเคอรี่รถเคอรี่ก็มาจะมารับหนึ่งรอบนะคะสองคันแบบนี้นะคะอ่ารอบละสองคันนะคะก่อนเที่ยงนะคะ อ่าสิบเอ็ดถึงสิบสองนะคะสองคันแล้วก็ รอบที่สองนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณอ่า บ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ ไม่เกินบ่ายสามโมงนะคะ รถเคอรี่อ่า รถส้มแบบนี้ก็จะมารับไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นวันละสองรอบนะคะ วันละสี่คันแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ อ่าสำหรับแพ็คลงกล่องเคอรี่นะคะ วันละสี่คันนะคะ รอบละสองคันนะคะ รอบเที่ยงแล้วก็รอบบ่ายนะคะอ่าส่งกล่องเคอรี่นะคะ ก็จะเอารถแบบนี้มารับกล่องไปทุกๆวันนะคะ แล้วก็สำหรับอ่าลูกค้านะคะที่ออเดอร์เอาไว้นะคะอ่าสมมุติว่าลูกค้าออเดอร์เมื่อวานนะคะ วันนี้นะคะอ่าตอนเช้าตัดยอดประมาณหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้า เราก็จะเขียนใบที่จะจัด อ่าต้นไม้ไปโรงแพ็คให้เขา repack แบบนี้นะคะ แล้วก็จะส่งอ่าเป็นวันนี้เลยนะคะอ่าแต่ว่าสำหรับลูกค้าสมมติว่าเข้ามาวันนี้ประมาณเลยเจ็ดโมงไปแล้วแบบเนี้ยเจ็ดโมงแปดโมงแล้วแบบเนี้ยเราก็จะอ่าตัดยอดส่งให้ไม่ทันนะคะ ตัดยอดบิลไปแล้วช่วงเช้านะคะหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้าแบบเนี้ยพอลูกค้าเข้ามาวันนี้นะคะ เราต้องอ่า ออเดอร์เป็น repack วันรุ่งขึ้นนะคะ เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่ายอดที่เราตัดไปมันจบไปแล้วในวันนี้นะคะ เพราะว่าการแพ็คมันจะเต็มออเดอร์แล้ว แบบอ่าคันหนึ่งหนึ่งหนึ่งคันเนี่ยจะได้อยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยกล่องยาวเนี่ยจะเป็นรถส้มแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยกล่องยาวสองคันก็สองร้อยกล่องนะคะ ต่อหนึ่งเที่ยวนะคะหนึ่งเที่ยวช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าอ่ารอบแรกที่มารับก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ในช่วงเที่ยงนะคะหนึ่งคันก็จะได้ สองร้อยถึงสองร้อย สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ กล่องนะคะ รอบแรกอ่ารอบที่สองนะคะก็มาก็จะได้เท่าเดิมอีก ก็วันหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อย กว่ากล่องนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะอ่าลูกค้านะคะที่สั่งซื้อต้นไม้ของร้านเกษตรยุคใหม่นะคะอ่า เข้ามาสั่งซื้อต้นไม้นะคะอ่าเลยนะคะเลย เจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ รอบจะส่งก็จะต้องเป็นวันรุ่งขึ้นอีกหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาตอนกลางคืนแบบนี้เราก็จะรีแพ็คส่งให้เลยนะคะส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะตัดยอดเป็นช่วงเช้าของวันนี้หกโมงเจ็ดโมงนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะจัดส่งให้ แต่ถ้าเป็นแบบว่าอ่าอีกวันพรุ่งนี้มารับแบบอ่ามาช่วงวันนี้มารับช่วงแบบ มาสั่งแบบช่วงอ่าประมาณสักอ่า มาสั่งสักออเดอร์สักประมาณ เลยหกโมงเจ็ดโมงไปแล้วนะคะ อ่าเราก็จะจะส่งต้นไม้ให้ช่วง อีกวันรุ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าในวันนี้เราตัดยอดไปแล้วนะคะ ตัดยอดทุกวันหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้าทุกวันนะคะ อ่าเรารีแพ็คแล้วก็ส่งกล่องทุกวัน ถ้าอ่าลูกค้าออเดอร์เข้ามาเลยหกโมงเจ็ดโมงเช้าในวันนั้นก็ต้องจัดส่งในวันต่อไปอีกนะคะ ก็แจ้งกันเพื่อทราบสำหรับลูกค้านะคะที่ออเดอร์ของเอาไว้ ไม่ว่าจะแบบส่งกล่องไปรษณีย์หรือว่าแพ็คลงกล่องเคอรี่นะคะ เราจะแจ้งเลขพัสดุให้ลูกค้าเป็นช่วงค่ำนะคะ เป็นช่วงค่ำของวันที่เราจะส่งนะคะ เพราะว่าอ่าเคอรี่หรือไปรษณีย์รับกล่องรับกล่องไปกล่องไปแล้วนะคะ เราก็ต้องรอเลขพัสดุอีกนะคะ เลขพัสดุอ่าทางบริษัทขนส่งเคอรี่และไปรษณีย์จะส่งเข้ามาให้ประมาณสักหกโมงถึงหนึ่งทุ่มหรือว่าหนึ่งทุ่มกว่าอยู่ที่ในแต่ละวันนะคะ ถ้าบริษัทขนส่งเนี่ยเอากล่องไปเยอะก็คีย์กว่าจะเสร็จนะคะ ก็จะส่งเลขพัสดุมาให้ก็ประมาณสักอ่า หนึ่งทุ่มแบบเนี้ยบางวันช้านิดหนึ่งก็สองทุ่มแบบเนี้ยนะคะ เราก็จะแจ้งเลขพัสดุให้ลูกค้าก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มแบบเนี้ยนะคะ ก็จะทยอยแจ้งไปก็คืออ่าส่งของวันนี้แต่ทางร้านต้องแจ้งเลขพัสดุให้ลูกค้าเป็นช่วงกลางคืนนะคะ เป็นช่วงกลางคืนตั้งแต่สองทุ่มขึ้นไปแบบนี้นะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ อ่ากล่องไปรษณีย์ก็เหมือนกันนะคะ อ่าก็จะต้องแจ้งเลขพัสดุให้ลูกค้าเป็นช่วงค่ำของทุกๆวันเหมือนกันนะคะ ก็แจ้งกันมาเพื่อทราบนะคะสำหรับลูกค้าที่ออเดอร์เอาไว้วันนี้นะคะ วันนี้ก็ประจำวันที่ ยี่สิบ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะคะอ่าเดือนมกรานะคะอ่าเราก็แจ้งเรื่องพัสดุเป็นช่วงค่ำเหมือนเดิมเหมือนทุกๆวันเลยนะคะอ่าขอบพระคุณทุกออเดอร์นะคะที่ใช้บริการร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ลูกค้าที่ต้องการแวะมาเลือกซื้อต้นไม้เองนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ก็แวะมาได้เลย เปิดทุกวันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ แวะมาได้ทุกวันเลยนะคะ